สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเอ็มอีกแล้วนะครับกับอ่อคลิปวันเดย์วันนี้นะครับวันนี้เอ็มก็มีภารกิจเนี่ยแน่นเอียดทั้งวันเลยนะครับเรียกว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับเอ็มตื่นมาเนี่ยเอ็มก็อ่อรีดผ้าอ่อไปซักสามสี่ตัวเลยงี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะกลับมารีดต่อนะครับแต่ว่าเอ็มต้องไปส่งของก่อนนะครับเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยสั่งของเข้ามานะครับหลังจากไปส่งของเสร็จนะครับเอ็มจะไปตามหากล้องนะครับ อ๋อเป็นกล้องแ a n นอนนะครับ p o w e r shot V10 นะครับซึ่งเป็นเหมือนกล้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล้องถ่ายวอนะครับตัวใหม่ล่าสุดของแ a n นอนะครับเมื่อวานเนี่ยเอ็นก็เลื่อน Facebook เห็นนะครับว่าอ๋อมันเข้าไทยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปตามหาดูนะครับว่าที่สูดเนี่ยมันมาหรือยังนะครับเป็นกล้องตัวที่เอ็มอยากได้มากเลยครับแค่เห็นแว็บแรกเนี่ยมันก็แบบชอบเลยอ่ะรู้สึกว่าอ๋อมันน่ารักดีอะครับโดนตกเลยนะครับ อ๋อเอ็มจะไปดูนะครับกล้อง power shot v10 นะครับแล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่อ่ออยากมีลูกค้าเยอะๆขายของให้ได้กำไรเนี่ยนะครับวันนี้มีเคล็ดลับมาบอกด้วยนะครับอยู่ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเอ็มทำยังไงนะครับอ๋อเอ็มถึงแบบขายของดีมีลูกค้าเยอะนะครับวันนี้มีเคล็ดลับมาบอกด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอ๋อปิดท้ายนะครับคลิปนี้นะครับด้วยการไปตัดผมนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าผมเริ่มยาวแล้วนะครับก็จะไปเล็มออกนิดนึงนะครับ มันแบบเริ่มไม่ได้ทรงแล้วนะครับข้างหลังก็แบบเริ่มยาวนะครับอยากให้มันแบบสั้นกว่านี้นะเดี๋ยวมีร้านประจําอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้ภารกิจก็แบบแน่นเอียดอย่างที่บอกจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มอ๋อที่แรกกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปส่งของกันก่อนครับ My beginning ตอนนี้นะครับเอ็มกำลังจะไปฟอร์จูนนะครับเพื่อไปดูร้านกล้องนะครับก็ออดูเอาไว้นะครับว่าจะเป็นที่ฟอร์จูนเนาะเพราะว่ามันมีแบบอืมร้านเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวไปเดินดูกันว่าอ๋อมันมีกล้องแคนนอนวีสเทียมตามหาหรือเปล่า คือโดยส่วนตัวเนี่ยมันก็เป็นสาวกของแ a นนอนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ใช้กล้อง Powershot ของ c a n o อนนะครับเอมว่ามันแบบดีไซน์สวยครับแล้วก็กระทัดรัดนะครับแบบพกพาง่ายอะไรเงี้ยเนาะใครที่แบบเคยใช้กล้องแ a น o อนนะครับเอมว่าก็น่าจะแบบชอบเหมือนเอมแหละเพราะว่ามันเหมือนแบบไม่รู้อ่เพราะว่ามันดีไซน์มันน่ารักดีอะครับแล้วก็อ๋อโดยส่วนตัวเนี่ยมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกล้องนะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันแบบละเอียดหรือไม่ละเอียดยังไงหรือว่ามันแบบอ๋อเป็นยังไงอะไรเงี้ยที่ซื้อเนี่ยพรความชอบล้วนๆเลยครับเอ็มกำลังเดินไปที่ร้านซูมคาเมล่านะครับก็พอดีเอ็มเลื่อนอ a อเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็เห็นโปรโมชั่นอยู่นะครับก็เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะครับว่าที่ซูมคาเมล่าเนี่ยมีโปรโมชั่นที่เอ็มแบบเห็นไว้หรือเปล่า ตื่นเต้นนะจริงๆเนี่ยเอ็มมาแบบจะบอกว่า,ามาหลายครั้งมากนะเพื่อมาดูแบบออกล้องตัวนี้นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เข้าสักทีนะจนเมื่อวานนี่ยนะครับเอ็มได้มีโอกาสนะครับแบบเลื่อน Facebook แล้วก็เห็นว่าแบบเฮ้ยมันเข้าแล้วแล้วเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็จะพลาดได้ไงอะครับในเมื่อเราอยากได้อนะเนาะก็ต้องตับ มาดูแคนนอนวีสิบเหรอครับแคนนอนวีสมันเขายังสิบยังไม่มาหรอต้องจองหรือว่าไงอ๋อแล้วมันจะมีัยงไม่มีตัวเสนอประมาณเมื่อไหร่ครับพอดีผมเห็นโฆษณาในเฟซโฆษณาในเฟซว่ามันมีเข้ามาแล้วอ่ะมีมีเข้ามาแต่ของค่อนข้างน้อยแต่เฉพาะลูกค้าที่มาจากไว้กว่าตรงนี้อยู่ที่เที่ยวได้เลยเพราะฉะนั้นอาจจะ บบตอนนี้ก่อนเะอเข้ามาลอตใหม่เนี่ยก็ยังไม่น่านจะเรื่องเงินแต่เรื่อนไม่เยอะเหมือนกันอดเลยเดี๋ยวรอไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับที่บ,บิ๊กคาเมลา่าร้านเมื่อกี้ก็คืออ่อเที่ยมดูไว้อะซูมคาเมล่านะครับก็คือต้องแบบ จองก่อนถึงจะได้นะครับหรือว่ามาจําอะไรก่อนก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบซ้ำช,ชองอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็ไม่ได้จองอะไรมามีของไหมครัขบขอดูได้ไหมครับนะอ๋ออันนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ,บรรมีของแถม๋มอ พี่ขอดูตรงนี้นะมีของด้วยร้านนี้มีของเย้ในที่สุดก็เจอนะครับพี่เขาบอกว่ามีแค่สองตัวนะก็มันแกะดูไม่ได้นะครับอืมก็ของแถมอะไรก็เหมือนใน facebook เลยเนาะที่แบบเอ็มดูมานะครับนี่นะครับได้แล้วล่าสุด หลังจากที่ตามหามานานนะครับในที่สุดก็ได้แล้วในราคาหม <15, 000 S 1> ื่นห้าหมื่นห้าเก้าร้อยครับนี่นคือไซสของแถม มันมีเมมให้อยู่แล้วนี่ครับเนี่ยตัวนี้มันแถมหกสิบสี่ป่ะพี่หกสิบสี่ใช่ครับหกสิบสี่นี้ถ้ามันถ่ายแบบวอล์กอ่ะมันจะถ่ายได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับอ่าหกสิบสี่เป็นท่ามิ่งใช่ไหมเป็นวิดีโอครับวิดีโอเฟวดโฟกเลยไหมหรือว่าอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่เกินชั่วโมงนะไม่เกินชั่วโมงน่าจะไม่เกินนะหรือประมาณครึ่งชั่วโมงพวกเนี้ย วีสิบอะวีสิบอะขายวันนี้ใช่ไหมอโอเคผมขายตังละขอบคุณขอบคุณครับน, <ะ S 2> นี่นะครับก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ร้านนะครับร้านเขาบอกว่านี่นะครับได้มาแล้วก็ร้านเขาบอกว่านะครับเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะครับที่แบบซื้อ เพราะว่าเพิ่งขายวันนี้วันแรกนะครับก็ดีใจมากเดี๋ยวจะกลับไปรีวิวให้ดูนะครับว่าแบบอ๋อฟังก์ชันมันเป็นยังไงบ้างนะครับขอกลับไปแบบศึกษาก่อนนะตอนนี้นะครับก็แวะเอาของนะครับจะดึงนี่นะครับก็แวะเอาของมาส่ง ที่บิ๊กซีนะครับแถวบิ๊กซีแล้วก็อ่อฝากดอปออฟด้วยนะครับก็ที่แรกนะครับที่เอาอมาส่งจะเป็นอ่อเหมือน สาขาที่เอาไว้ดับออฟอะครับแต่เด็กที่หนึงเด๋มจะไปที่ J&T นะครับก็อ๋อต้องเดินไปที่เดอะสตรีทนะครับรัชดาแต่ตอนนี้มอรถจอดไว้ที่ Big กซนะครับเด๋อรีบเดินทําเวลานิดนึงตอนนี้ก็อ๋อเวลาประมาณแบบจะสี่โมงนะครับไม่รู้ว่าจะไปปล่อยปลาทันหรือเปล่านะเพราะว่าต้องไปตัดผมอีกนะครับ ที่แบบอ๋อชานิดึงเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเอ็มแวะซื้อแหวนนะครับก็อ๋อเตรียมดูอาจารย์เป็นหนึ่งนะครับแล้วเขาบอกว่าให้ใส่แหวนนิ้วกลางนะครับเกี่ยวกับเรื่องแบบการเงินอะไรเงี้ยเนาะเอ็มก็แวะซื้อแหวนนะครับจริงๆเนี่ยคืออยากได้แหวนนิ้วกลางกับนิ้วก้อยนะครับแต่ว่าได้มาแค่นิ้วกลางนะครับคนนิ้วก้อยเนี่ยไม่มีไซส์นะครับก็เลยแบบสั่งทำมาไว้ ตอนนี้นะครับก็กําลังขับรถนะครับไปที่ MRT จตุจักรนะครับเพราะว่าร้านตัดผมนี่อยู่ใต้ MRT จตุจักรนะครับคิดว่าแบบคงไปปล่อยปลาไม่ทันแล้วอะ่ะเพราะว่าเวลานี้ก็ประมาณแบบจะ5้าโมงแล้วครับอเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะเวลาแบบแน่นเอียดมากเลยครับ,บวันนี้แบบทําอะไรไม่ทันเลย แค่แบบตอนไปซื้อกล้องแบบลองกล้องอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็เดินผ่านร้านทองก็เลยแบบตรึงได้แหวนมาหนึ่งวงนะครับกะว่าแบบอใส่นิ้วกลางจริงๆอยากได้นิ้วก้อยด้วยนะครับแต่ว่าอไม่มีไซส์นะครับก็เลยแบบสั่งเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพออได้เนี่ยค่อยไปเอานะครับก็ดูอ,อาจารย์เป็นหนึ่งมานะครับเขาบอกว่า ให้ใส่แหวนนิ้วกลางนะครับกับนิ้วก้อยนิ้วกลางเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องแบบเงินนะครับเพราะว่ามันจะเป็นซับอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะครับก็แบบอ๋เกี่ยวกับเรื่องเงินส่วนนิ้วก้อยนี่ก็จะแบบเกี่ยวกับเรื่องเงินเหมือนกันก็จําได้แค่แบบนิ้วกลางกับนิ้วก้อยให้ใส่แหวนแบบติดเอาไว้เลยห้ามถอดนะครับหรือจะถอดก็ได้แล้วแต่แต่ว่ามันก็กะว่าจะซื้อแล้วก็แบบอ๋อไม่ใช่ หรือจะถอดก็ได้นะครับก็แล้วแต่แต่เอ็มันก็กาว่าจะแบบใส่ติดเอาไว้เลยนะครับก็ไม่ถอดนะครับจะได้แบบมีเงินเข้ามาตลอดนะครับตอนนี้ก็คือรถติดอยู่นะครับติดแบบติดเงกเลยนะครับตรงห้าแยกลาดพาวนะครับตอนนี้นะครับเอ็มก็อยู่ที่ MRT ออกจตุจักรนะครับกำลังเดินไปร้านตัดผมนะครับอ๋อมันเป็นร้านเหมือนแบบ ดี๋ยวจะให้ดูนะครับเอ็มก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นร้านประมาณไหนแต่ว่าอ๋อเขาก็ตัดดีอเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับนี่นะครับชื่อร้านว่า Easy Cut เต็มไม่แน่ใจว่าช่างเทียมจะตัดเนี่ยอยู่หรือปั่นนะครับ และนี่นะครับก็คือผมที่ตัดมาออเมื่อวานนะครับก็เหมือนเดิมเลยแค่แบบเล็มออกนิดเดียวนะครับให้มันมีแบบไม่ยาวมากเมื่อวานก็ไม่ได้มาปิดคลิปนะครับเพราะว่ามันแบบเย็นแล้วนะครับแล้วก็แบบหิวข้าวก็เลยไปหาอะไรกินนะครับวันนี้ก็มาปิดคลิปแทนเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ไปปล่อยปลาด้วยนะครับเพราะว่ามันแบบเย็นมากเลยทําอะไรไม่ทันเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ รวมคลิปปล่อยปลานะครับกับคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเคล็ดลับนะครับการทํายังไงให้เอ็มขายของดีนะครับอืติดตามนะครับคลิปต่อไปแต่ไม่ใช่คลิปนี้นะคลิปนี้ราไปก่อนครับบ๊ายบาย you,